เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดผึ้งหวานหรือเปล่า อ๋อ ผึ้งขาลายทุกคน ผึ้งขาลาย อันนั้นก็ผึ้งขาลายนะ โอ้ย อากาศหนาวทุกคน หนาวมาก 10 องศา 10 ประมาณ 10-11 องศานะ เฮ้ย เห็ดกำลังเกิดเลยเหรอ เนี่ยดอกเล็กๆเนี่ยกำลังเกิดทุกคน เห็ดผึ้งขาลายดอกนึงค่ะ ขาลายหมวกส้มนะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานดอกนี้ โอ้ใหญ่เกิน เดี๋ยวดูขานะ เดี๋ยวตัดขาไปก่อนค่ะ ผึ้งหวานดอกนึง ลุงเดินผ่านนะ ผึ้งหวานตัวนี้นี่เขาเริ่มแก่หมดแล้วนะ ที่เขาเกิดก่อนเนาะ มันจะเอาขาไปดูนะคะ เห็ดเหลืองกำลังเกิด ดอกใหญ่มาก เอ้ยไม่ใช่ดอกใหญ่มากก็คือดอกอะไรนะ ดอกเขากำลังแบบ ว้าว ทุกคนเจอเห็ดเหลือง โอ้ยดูสิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมัทนาต้องทำความสะอาดตะกร้านะคะ เพราะว่าตะกร้านี่ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่ได้ตัดขาเห็ด เห็ดเหลืองจ้ะ Titta kring kantareller. Jättefina. นี่ อ๋อ ว้าว เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองตรงนี้ สวยเลยดอกกำลังสวย ทำไมตรงนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วลุงเหยียบปะเนี่ย โอ้ย อันนี้น่าจะโดนเหยียบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เสียดายจังเลยลุง นี่ ตายแล้วน้องเกิดแบบเป็นกอๆแบบนี้ เขากำลังเกิดเพียบเลย ว้าว ทุกคนมัดล้ม อุ้ยดีนะไม่เป็นไรอ่ะ คือแบบล้มนู่นน่ะ เดินลื่นอ่ะ เจ็บแขนเลยอ่ะ รีบเรียกลุงกลัวลุงแบบไม่เห็นเรา ลื่นมากเลย Akta nej du ska inte gå. โอ้ยลื่นตรงนั้น ดูดิ เนี่ยมันลื่นมากเลยทุกคนมันเป็นก้อนหินไง รีบ ความรีบอะ
Är du blöt?
อ๋อ ingen fara อุ่นนิดหน่อย เอาศอกลง เอาศอกลงงี้ แล้วก็ อ่ะ Är det smutsigt?
Nej.
แล้วก็เข่าลงนิดหน่อยตรงนี้
Bara byxorna.
โอเคอยู่นะ ไม่เป็นไรอ่ะ เออ โอเค <laughs> เฮ้ย อันนี้เห็ดอะไรอ่ะ เห็ดหมวกส้มเต็มเลย เห็ดหมวกส้มเต็มเลยทุกคน หัวไม้ขีดเนี่ย เดี๋ยวจะตัดเอาหมวกเขาไปกินทุกคน หมวกเขาอร่อยมาก ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ <coughs> อากาศเย็นมาก ประมาณ 10 องศานะ อยู่ในป่า แล้วก็มีลมพัด แล้วหูเย็นมาก กลิ้งย่อยคันน้ำเอิร์นะ
Ja, det där var en liten.
โอ้ เห็ดผึ้งหวานทุกคน เห็ดผึ้งหวาน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาไอ้นี่ไหม เขาแก่ไหม เน่าค่ะ นู่นนี่สองดอก สองดอก เห็ดผึ้งหวานสองดอก เดี๋ยวดูก่อนว่า นี่ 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 แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะรอดถึงเราไหม อ๋อ ช่วงหนึ่งเขาไม่ได้น้ำนะ แล้วเขาก็เหี่ยวไปแล้วนะ โอ้ เสียดาย นี่ผึ้งหวานให้หนึ่งดอก แต่ว่าเน่าอีกแล้วอ่ะ Är det kantareller? ว้าว อ้าว นี่ไงลุง เห็ดผึ้ง också ลุง Det kan Johan här.
Och där har du också.
Får se, var? นี่ไงเห็ดทุกคน ว้าว ขอบคุณค่ะลุง ว้าย ว้าว สวยมากเลยทุกคนดู โอ้ยโชคดีมากเลยที่มาป่านี้ เดี๋ยว อันนี้คือ แห้ง แห้งแล้ว โดนดูสิ เป็นยังไงบ้าง เขามีความนุ่มนะ นุ่ม นุ่มแบบนี้คือเน่านะคะ ไม่ไหวแล้วนะ อ๋อ <laughs> ลุงบอกว่าเธอต้องเอาที่ปิดหูมาด้วย หนาว หนาวหูเย็นหูมาก นี่หนึ่งดอกทุกคน แต่ว่าเป็นยังไงบ้าง ว้าว ว้าวเลย นี่ มัทนาไม่ค่อยกินหมวกเห็ดนะ ชอบเอาขาเขา ขาเขาอร่อยมาก อุ้ย ดอกกรอบมากเลยทุกคน โอ้ย ว่าได้ฟนอนเอง ดอกกรอบจ้ะ กรอบกรอบ
Karl-Johan. Där har du en liten fin Karl-Johan.
อ๋อ ลุงเจอเห็ดผึ้งหวาน <coughs> โอ้ย โอ้ยนี่ด้วย เห็ดอ๋อ มันขึ้นอยู่กับหญ้า อุ้ย โอ้ยหัก กรอบมากเลย <laughs> ขนูเหรอ อู้บะฟีน ทุกคนดูเห็ดผึ้งหวานดอกนี้ ว้าว เฮ้ย เห็ดผึ้งหวานดอกนี้ งามจ้า งามงามงามนี่สองดอก หวังว่าน้องจะงาม นู่น เอาดอกนี้ก่อน นี่ <laughs> โอ้โห งามมากเลย เฮ้ย เหมือนนิ่มเลยอะดอกเนี้ย นี่หนึ่งดอก นี่ได้สี่ดอกงามๆ อย่างนั้น หนักตะกร้านะคะ เขาได้น้ำ <coughs> โอ้ย ขออภัยในความซืดน้ำมูก <sighs> ดอกนี้เป็นยังไงบ้าง สวยงามแต่น้องนิ่ม เฮ้ย นิ่มแบบนี้คืออะไร กรวงนะคะ แต่ไม่มีหนอน ใช้ได้ ว้าว โอ้ย <coughs> โอ้ย นี่ ว้าว เห็ดเหลือง อุ้ยเสียงลมได้ยินไหมคะ หนาว ลมพัดหนาวมากอะ ขนาดใส่เสื้อมาสาม ใส่เสื้อสามชั้นนะคะ หนาวตัวไม่เท่าไหร่นะคะ หนาวมือไม่เท่าไหร่ แต่หนาวหูเนี่ยสิ ฮึบ อึ๊บ กรอบมาก เอ้ย ว้าวเจอเห็ดผึ้งหวานหนึ่งดอกค่ะทุกคน แต่ลุงเดินลงไปข้างล่างแล้วนะ แกไม่รู้ว่ามัดเดินขึ้นมาข้างบน เฮ้ยกริง
En tegel det här.
ลุงมาแล้ว
Jag sitter på. Det går här.
Ingen aning. Det är blandskog va?
Jag tror att det finns.
ว้าว
Eller?
กริงนี่ไง
Hittar du?
นี่
Ja.
ว้า ว
Hittar du?
กริงว้ายเด้ดูกริงเห็น
Bra.
ถ้ากริงเห็นโอ้ทุกคน อันนี้ไม่ได้ตั้งใจเดินขึ้นมาเลยนะ ตอนแรกอะลุงเหมือนจะทำเดินลงไปแล้วแกเห็นมัดแกเดินวนกลับมาหามัดต่อ แล้วก็แบบโอ้มาเจอกลุ่มใหญ่เลย ใหญ่สำหรับเรานะคะ ใหญ่สำหรับเรามากเพราะว่าเราเองเราไม่เคยได้มาเจอตรงนี้ ว้าวก็ขอเก็บแบบนี้เลยเนาะก็ถือว่าโอ้ยดีใจอ่ะดีใจดีใจเนี่ยเขาเริ่มจะแก่ชราแล้วเนี่ยโอ้ยได้ทั้งเห็ดผึ้งเห็ดมันปูเลยทุกคนตะกร้าเห็ดมัดเนี่ยมัดจะไม่ได้ทำความสะอาดเขาไปเลยมันก็จะรกๆนิดนึงนะคะ <laughs> นะ อันนี้ใช้ไม่ได้ละ อันนี้เหมือนเขาเกิดมานานแล้วค่ะ เนี่ยดูดิ นี่ตรงนี้นิดนึง นี่ค่ะ ว้าว เห็ดผึ้งหวานดอกนี้ทุกคน ผึ้งหวานใหญ่มาก โอ้ ใหญ่มากเลย แล้วก็มีเจ้าลูกน้อยๆอยู่ตรงนี้ด้วย ด้วยตัวอะไร <laughs> จับตัวทากเข้าไปซะละ นี่ นี่ ใหญ่มาก เห็นนะ ตอนนี้นี่มือไม่รู้แล้วว่าเห็ดนิ่มหรือเห็ดแข็งนะคะ ผ่าดูก่อนเลย ว้าว ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ แต่เอาหมวกเห็ด เอารังผึ้งออกนะ นี่ วันนี้จะไปต้มเห็ดนะ แล้วก็ ทำ ต้มเห็ดกินดีกว่านะทุกคน ก่อนไปทำงานค่ะ ขาแน่นมาก เดี๋ยวนะ นี่ ได้ละ อันนี้เห็ดผึ้งขาลายนะคะ ผึ้งขาลายอันนี้เอาแต่หมวกเนาะ ดูหมวกนะคะ อันนี้ใหญ่ไปแล้วไม่เอา เอาดอกแบบพอดีพอดี ทากเริ่มเจาะ ว้าว ขาสวยมาก นี่ พอได้บ้างนะ เดี๋ยวจะไปเล็มเอา อันนี้คือมัดเก็บกินเองนะคะ ไม่ได้เก็บขายเนาะ ที่บางทีเมื่อก่อนเห็นเก็บขายแล้วแบบรีบๆแบบมัดไม่เอาทุกดอกแปลว่า คือมัดไม่มีเวลาไปทำกินนะคะ อันนี้ก็คือจะเก็บเอาไปทำกินเนาะ ดอกไหนที่เล็มได้ก็คือเอาไว้เล็มทำกินได้ค่ะ ว้าว ผึ้งหวานด้วย แล้วก็เห็ดเหลืองด้วยลุง En kantarell
Och här uppe
Två kantareller och Karl Johan โอ้ยน่ารักจังเลย เนี่ย อย่างเงี้ยอยากให้เกิดแบบเยอะๆเลย
Stor den här.
อ๋อ Jag kan komma titta kring. สวยมาก อุ้ยนู่นนี่ดอกนึง เดี๋ยวพาไปดูค่ะกำลังโผล่ ว้าว สวย ดูดิ ว้ายมีหนอน กำลังจะเหลาเชียว มีหนอน ไม่เป็นไร ได้อยู่ กำลังจะเหลาขา ดูดิ โอ้ย ขานิ่มมากเลยลุง ขานิ่ม ว้าย ตาย ตายแล้ว ดูนะ ขาคงใช้ไม่ได้ แต่หมวกน่าจะใช้ได้นะคะ ถ้าเกิดหมวกอ่อนๆอย่างเงี้ยมันเอานะ เดี๋ยวนะคะ นี่เห็นไหม หมวกอ่อนๆอ่ะ คือเอาไม่ต้องแกะรังผึ้งออกอะค่ะ มัด เขาก็จะอร่อย ดอกนี้ไม่น่ารอดนะคะ อุ๊ย แต่ยังแข็งอยู่เลยอะ ลองดูขา ว้าว ทุกคน ว้าว ว้าวมาก อุ๊ย <laughs> ดีนะเนี่ย ที่มาเห็นเนี่ย ว้าว สวยแล้วไม่มีหนอน เชื่อไหมว่าไม่มีหนอน ดูรูขาเขา ดู อ๋อมีค่ะ โอ้ยไม่เชื่อละใช่ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวตัดตรงนี้ออกก่อน นี่ เอาขาไป เดี๋ยวไปจัดการที่บ้านค่ะ มาเรามาเก็บเห็ดเหลืองกันตรงนี้นะคะ เห็ดเหลืองนิดหน่อยนะ กระจัดกระจายไปรอบๆนะคะ เหมือนมีคนเพิ่งมาเก็บไปเลยลุง ตายแล้ว ดอกเล็กๆกำลังเกิดเพียบเลย เราได้มาเก็บอีกหลายรอบนะคะตรงนี้ กรอบจ้ะ เห็ดกรอบๆโอ้ ทุกคนเกรงได้ให้ฟลุกสวาม คอม
En flugsvamp?
ยะ เห็ดพิษ <laughs> ยัตตพิษ
Ja.
Ser du?
Så det är ingen champinjon eller?
Nej, det här flug.
Ja, en del tror att det är champinjon.
โอ้เห็ดพิษกินตายเลยนะคะ
Mm.
กินแล้วตาย นี่หนึ่งดอก สองดอก แล้วก็สามดอกตรงนี้ โอ้โห
Mer.
อ้อ Kan du hålla kamera? อันนี้ลุงเจอ โอ้ยลุงเจอได้อยู่นะ แต่คราวนี้หมวกเขาอะ หมวกเขาเหมือนจะนิ่มแล้วอะลุง เดี๋ยวให้ลุงจะได้ไม่เสียกำลังใจนะคะ อุตส่าห์เก็บมาให้ คือมันใช้ได้ไง นี่ ว้าว ดอกเล็กๆเต็มเลยอะ ตอนนี้เขากำลังได้น้ำฝนนะคะ เมื่อวานฝนตกหนักมาก เดี๋ยวเขาก็จะเติบโตขึ้นมาให้เราได้เก็บอีกเยอะแยะเลย เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองมีเก็บตลอดนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาได้น้ำเนาะ แต่ก็อาจจะไม่เยอะเหมือนรุ่นแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ทุกคนอัปเดตตะกร้า ได้เยอะอยู่นะ เห็ดผึ้งก็เยอะเลยหนักมาก อ๋อนี่อีกนิดนึง คลิปที่แล้วก็ล้นตะกร้านะตรงนี้เนาะจำกันได้ไหม <laughs> ที่ว่ามาเจอสองคนที่เป็นชาวสวีเดนนะ เก็บเห็ดเหลืองกันแล้วเขาก็ใจดีให้มัดได้เก็บด้วยอะ ตรงนี้แหละ ป่านี้แหละ เนี่ย ป่านี้แหละ ยังไงมัดก็ฝากติดตามเห็ดดำของมัดด้วยนะคะ เดี๋ยวมัดจะพาไปเก็บเห็ดดำเนาะ จะได้ตากเก็บแล้วก็ได้ตากบ้างอะไรบ้างกลับไทยนะคะ มัดกับลุงลาไปก่อนแล้วเนาะคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้นะคะ ใครอยากได้กระเป๋าผ้ายังไงก็เข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็ แอดไลน์เข้ามานะคะ พูดคุยสอบถามนะคะ รายละเอียดต่างๆเนาะ คลิปนี้มัดลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไหน Du trampar inte men du går förbi den. ลุงเดินผ่านเห็ดเฉยเลยอะ เออ แปลกจังเลยทำไมลุงมองไม่เห็นเห็ดอุ้ยกริง Titta varför får du hit <laughs> du missar kringen โอ้ย <laughs> ลุงทำไมตาเลยนะ เห็ดดอกเบิ้มเลยอะ นี่ลุงตาเลย ใหญ่มาก <laughs> ว้าว